นั่นนั่นทำตัวโกงใส่เขานั่นนั่น อยากออกข้างนอกแล้ว มีการ เจาะรูออกได้นะคะคนนี้เก่งมากเลยเจ้ามีมี่เนี่ย นี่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  <laughs> มาเห็นพี่ส้มโอเห็นพี่ส้มโอแล้วทำโกงใส่ เออ ทำโกงใส่เลย ตามดูน้องกันใหญ่เลย มูมูมีมี่นะคะ ลูกของแม่มาม่า ออกมาแล้วให้ออกมาข้างนอก เนี่ยเดี๋ยวจะติดใจคอยดูสิ ไปนั่นละไปนั่นละพี่ตามพี่มีโอตาม นี่ หมูมูอยู่ตรงนี้ หมูมู หมูมูเอ้ย หมูมู เป็นไงลูกเป็นไงกว้างไหมกว้างในห้องหนูไหมลูก หมูมูจ๋า คนสวย ฮะ ใครลูกอันนี้ใคร อันนี้สายฝน หมูมูจ๋า เป็นไงคะ เด็กน้อยสามสามเดือนกว่า เด็กน้อย ไปนั่นนะ ไปนู่นไปนู่น มานี่มาไหนขอจับดูอีกทีซิว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เอ้าใครมานี่ตังตังก็มา ตังตังก็มา ไหนลองจับก้นดูอีกทีสิมูมู นั่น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  มาเลยมาเลย ขวัญใจทำน้องทำไม เดี๋ยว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 ขวัญใจเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มูมูไหนแม่ดูสิลูกหนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดูสิคะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ <laughs> เป็นผู้หญิงคนสวยด้วยอู้ลายเหมือนพี่ พี่ใบตาลเลยดูสิดูสิไปหาพี่ใบตาลดีกว่าปะ หาพี่ใบตาลนะ พี่ใบตาลให้น้องเล่นด้วยนะ พี่ใบตาล ลายเหมือนกันแต่คนละสีเอ้า ตกใจ ให้น้องเล่นด้วยนะลูก ไอ้เจ้ามีมี่ไปแอบอยู่ข้างกรงตรงนู้นมีมี่อ่ะ ให้น้องเล่นด้วย อ่าแล้วกีวี่หายไปไหน กีวี่อยู่ไหน นั่นไง กีวี่เก่งจังเลย เดินเล่น เดินเล่นรอบบ้าน ตังๆก็ออกมา ลุงปุ้นไม่เข้ามาถึงปล่อยตังๆได้ ถ้าลุงปุ้นเข้ามาเนี่ยปล่อยตังๆไม่ได้นะคะ คลิป ที่ จะให้มีคนดูเยอะๆแม่เกียงเข้าไปดูใน YouTube เนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้ YouTube เขาต้องการให้มีคอนเทนต์เยอะๆ ถ้าใครมีคอนเทนต์คนนั้นจะมีคลิปดัง แม่เกียงไม่มีคอนเทนต์ <laughs> บอกตรงไม่มีคอนเทนต์ ก็เอาคอนเทนต์ง่ายๆก็คือนี่แหละถ่ายประชิดกิจวัตรประจำวันลูกๆเอา คอนเทนต์พิเศษไม่มี <laughs> ถ่ายกิจวัตรประจำวันลูกๆแต่ละคนแต่ละคนเอา คอนเทนต์เท่านี้ก็ได้เท่าไหนก็เท่านั้นไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรนะคะมันก็มีแหละแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะทำแบบ อะไรที่มันแบบว่า จับ แต่งตัวทำโน่นทำนี่ก็เลยเขาทำยากด้วยแล้วก็ไม่เอาดีกว่าเอาคอนเทนต์ธรรมดาธรรมดาคอนเทนต์ที่มันเป็นธรรมชาติแล้วกันเนาะ เพราะว่าแม่เกียงไปฟังดู ช่วงเนี้ยเขาบอกว่าช่วงเนี้ยในคลิปที่เขาสอนมานะเขาว่าช่วงเนี้ย YouTube เนี่ยค่อนข้างจะคนดูน้อยเขาว่าอย่างนั้น ถ้าช่องไหนที่มีคอนเทนต์เยอะๆอ่ะช่องนั้นอาจจะมีมีคนดู เขาว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าแม่เกียงว่าทำไมคลิปคนดูน้อยจังเลย แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่หยุดทำก็ต้องทำให้พ่อแม่ได้เห็นกิจวัตรประจำวันของของน้องๆในบ้านนะคะ และคลิปแม่เกียงเนี่ยก็จะมีเสียงหัวเราะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบว่าทำไมต้องหัวเราะนะคะ แม่เกียงว่าเลี้ยงแมวเนี่ยเรา ให้เป็น เอ่อมีความสุขดีกว่าใช้เสียงหัวเราะดีกว่า เสียงหัวเราะหัวเราะสนุกสนานร่าเริงดีกว่าเราเครียดๆเนาะหัวเราะดีกว่านะคะก็ทำคลิปลูกๆไปก็มีเสียงหัวเราะเสียงพูดคุยตามธรรมชาติไปให้เป็นธรรมชาติ แล้วทีนี้ทุกคนตอนนี้แม่เกียงใส่ดนตรีไม่ได้แล้วนะมีเสียงดนตรีใส่ไม่ได้ละ เพราะว่าผิดกฎ ตอนนี้หลายคลิปของแม่เกียงเนี่ยสร้างรายได้ไม่ได้เลยหลังคลิปเก่าๆอ่ะคลิปเก่าๆเพราะว่า YouTube มันออกกฎใหม่ มันออกกฎใหม่มันไม่ให้มีเสียงดนตรีด้วยมันเป็นลิขสิทธิ์หมดเลยแล้วก็จะสร้างรายได้ไม่ได้ ก็เลยโอ้แก้ไม่หวาดไม่ไหวมันเยอะมากเลยก็ไม่เป็นไร แต่เขาว่าไม่มีผลกับช่องแต่ว่ามันจะมีผลตรงที่ว่าเราสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ ก็คลิปเก่าๆนั่นแหละที่เคยทำมาเงี้ยค่ะตอนหลังๆนี่แม่แกงไม่ใส่เสียงดนตรีแล้วไม่เอาละ ไม่ว่า YouTube ไม่ว่า Facebook เรียวพวกเนี้ยเขาก็ไม่ให้มีดนตรีนะ ดนตรีดนตรีก็ทีเนี้ยเรา บางครั้งเราเลือกลิขสิทธิ์แล้วเอ้ยเลือกที่ว่าไม่มีลิขสิทธิ์แล้วแต่พอโพสต์ออกไปก็เป็นลิขสิทธิ์อยู่ดี ก็ได้ลบคลิปทิ้งอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ ตอนนี้ใช้เสียงสดๆไปเลยเอาเสียงตัวเองนี่แหละ สดๆไปเลยนะคะ แม่เกียงเชื่อว่าทุกท่านก็คง เอ่อ ไม่ค่อยเน้นเรื่องดนตรีเนาะเอาเสียงนี่แหละ <laughs> เสียงแม่เกียงนี่แหละ <laughs> แม่เกียงจะเป็นคนไม่ซีเรียสนะแล้วก็จะหัวเราะจะมีเสียงหัวเราะอยู่ ในคลิปต่างๆนะคะ เพราะว่า แม่เกียงเชื่อว่าทุกคนก็อยากฟังเสียงหัวเราะแหละ เอ้าทำไมล่ะลูกฮะทำไม หืมส้มโอเกเรทำไม ฮะกีวี่ไปอยู่ตรงนู้นทำไมออกมาเร็วอยู่กับไผ่ทองอ่ะ ทำอะไรกันฮะไปคุยอะไรกันตั้งนานแล้วเนี่ย ไผ่ทอง เนี่ยไผ่ทองเขารู้เสียงแม่ด้วยนะ ทำอะไรกันคุยอะไรกัน นานมากแล้วเนี่ยฮะนั่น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 ไผ่ทองมีตบ โอ้โห ตบถูกด้วย มากีวี่มาหาแม่ทางนี้มา ไผ่ทองมีตบกีวี่ถูกด้วย ตามองเห็นไหมเนี่ยไผ่ทองโอ๊ยโอ๊ย ใคร ตามองเห็นไหม มามากีวี่มาทางนี้ลูกมาหาแม่เร็วเร็วเร็ว มา มาเร็วคนเก่งคนเก่งของเรามาทางนี้ลูกร่มๆหน่อยตรงนั้นมันแดดร้อนแล้ว ตอนนี้อากาศหนาวเฉพาะตอนกลางคืนกับเช้าๆเท่านั้นนะคะแต่กลางวันเริ่มร้อนแล้ว มา กลางวันเริ่มจะร้อนแล้วครับ มาเร็วมาทางนี้หาแม่ ออกมา เห็นเห็นแม่อยู่ตรงไหนลูกก็ต้องออกมาด้วย ฝากพ่อพ่อแม่ดูคลิปดูโฆษณาให้กับ พวกน้องๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับพวกเรานะคะจะได้มีรายได้ ซื้อทรายแมวซื้ออาหาร แมวเป็นร้อยนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง สูงจริงๆสูงมากๆสูง จนไม่กล้านับ <laughs> ไม่กล้าจะนับเลยแล้วก็ไม่อยากซีเรียสด้วย <laughs> เอา ให้พ่อพ่อแม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะดูคลิปดูโฆษณาให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ อุ้ยลมเย็นสบายเลยตอนนี้ลมมาแล้วไปลูกไปกีวี่เดินเดินเดินใช้ขาด้วยนะลูกขาหลังใช้ด้วยนะ ใช้ขาหลังด้วยนะครับลูกอย่าลืมนะ